สวัสดีค่ะบีล่าค่ะ
สวัสดีครับปอนครับ
วันนี้พวกเราจะมา Reflection คู่สัปดาห์ที่
สิบเอ็ด
ไปดูกันเลย กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ Read your readiness สำหรับในวันนี้เนี่ยนะคะ เราจะเริ่มเรียนกันที่แปดโมงตรงค่ะ แล้วเมื่อเราเข้าไปในห้องเรียนแล้วนะคะ เราก็ต้องเซลฟี่รูปหน้าตัวเองแล้วส่งไปใน classroom ที่อาจารย์แนบลิงก์ไว้นะคะ ต่อมานะคะ ถ้าหากใครที่ส่งเกินแปดโมงห้านาทีถือว่าสายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะเช็คความพร้อมนักเรียนโดยที่จะให้นักเรียนเนี่ยคิดแคปชั่นเป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งนักเรียนคนไหนที่คิดได้ก็ตอบไปใน Padlet ค่ะ จากที่ได้อ่านแล้วนะคะ เพื่อนๆตอบมาเนี่ยก็มีความหลากหลาย อ่านแล้วก็คือว้าวมากๆค่ะ ตัวอย่างเช่นของบีล่านะคะ อยากมีแฟนทำไมต้องขอพร มาขอเรานี่มา กิจกรรมที่สองในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์อากาศค่ะ ซึ่งครูจัดเพื่อที่จะกระตุ้น แล้วก็ดึงดูดนักเรียนเข้าสู่บทเรียนค่ะ ครูกระตุ้นนักเรียนโดยการเล่นเกมเข้าสู่บทเรียนโดยร้องเพลงว่าสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์อากาศ สัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์อากาศ ซึ่งหากครูชี้ไปที่คนไหนก็ต้องตอบเป็นสัตว์ประเภทนั้นออกมาค่ะ ตัวอย่างเช่น หากชี้ไปที่นักเรียนคนนี้ แล้วให้ตอบเป็นสัตว์บก นักเรียนก็ต้องตอบว่าแมว หากชี้ไปที่คนนี้แล้วต้องตอบเป็นสัตว์น้ำนักเรียนก็ต้องตอบเป็นปลาค่ะ ซึ่งตอนเล่นเกมนี้นี่นะคะ ก็คือลุ้นตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ และหากนักเรียนคนไหนที่ขาดสมาธิก็ไม่สามารถตอบได้นะคะ เพราะว่าครูเนี่ยจะสุ่มถามค่ะ และหากนักเรียนคนไหนตอบไม่ได้ ก็จะมีบทลงโทษให้นักเรียนออกไปเต้นหน้าชั้นเรียนค่ะ กิจกรรมที่สามนะคะ ดูคลิปการเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ ครูก็จะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนทุกคนได้ดูนะคะ ซึ่งในคลิปก็จะให้พลังบวกแก่เรา ให้เราได้เห็นคุณค่าในตนเอง ต้องผ่านอุปสรรคหรือปัญหานั้นไปได้ค่ะ ก้าวผ่านเรื่องที่ไม่ดี และไม่ควรนำข้อเสียของตัวเองมาบั่นทอนจิตใจ ตนเองจนไม่เกิดการพัฒนาค่ะ และเมื่อเราดูคลิปเสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะให้เราเนี่ยบอกความรู้สึกลงไปในแพดเล็ตค่ะ ซึ่งนักเรียนทุกคนที่ได้ดูวิดีโอนี้นะคะ ได้พลังบวกจากการดูคลิปวิดีโอ รู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเพื่อนๆตอบมาได้อย่างหลากหลายค่ะ และในวันนี้นะคะบีล่าขอยกตัวอย่างของเพื่อนมาสามคนค่ะ ของน้ำตาลนี่นะคะ ก็จะตอบว่าการเห็นคุณค่าของตนเองเนี่ยจะก้าวผ่านเรื่องที่ไม่ดีได้ด้วยตนเองค่ะ เข้าใจ เรียนรู้ ปรับตัว รักตัวเอง อย่าสูญเสียความเป็นตัวเองเพราะคนอื่นที่ไม่ได้สัมผัสถึงหัวใจของเราจริงๆค่ะ ของซีนะคะ การเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ เพราะสิ่งที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขเนี่ยก็คือการเห็นคุณค่าของตนเองค่ะ โดยที่ไม่ต้องรอใครมามอบ แต่เราสามารถสร้างมันขึ้นมาเองได้ค่ะ เราสามารถก้าวผ่านปัญหาต่างๆได้เองค่ะคนสุดท้ายนะคะก็คือฝนค่ะ รู้สึกว่าเวลาที่เรารู้สึกแย่เนี่ยมักจะมาจากความคิดที่ไม่ดีของตนเองเสมอค่ะ คิดว่าตัวเองไม่ดี หากเราเพิ่มพลังบวกบ่อยๆเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ชีวิตเราก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้นค่ะ กิจกรรมที่สี่นะคะ Story Sell Wolf กิจกรรมที่สี่นี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมจับคู่สลับกันเล่าจุดด้อยของตัวเองค่ะ ซึ่งครูก็จะให้นักเรียนจับคู่ได้ด้วยตนเองนะคะ แล้วเมื่อเราได้คู่ของตัวเองแล้ว เราก็เล่าให้อีกฝ่ายได้ฟังถึงจุดด้อยของตัวเองค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเป็นผู้ฟัง เราห้ามถามคำถามเพื่อนเด็ดขาดค่ะ เราต้องเป็นผู้ฟังที่ดี ฟังอย่างเดียว ห้ามถามค่ะ ฟังจนเพื่อนเล่าจนจบค่ะกิจกรรมที่ห้านี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ให้เพื่อนบอกคุณค่าของเราในด้านดีค่ะ พร้อมสร้างกำลังใจในสิ่งที่คิดว่าเป็นจุดด้อยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความมั่นใจ เสริมสร้างกำลังใจค่ะ แล้วก็พร้อม support เพื่อนในทุกๆเรื่องค่ะ และยังเป็นกิจกรรมที่ให้เราให้พลังบวกกับเพื่อน และทำให้เพื่อนเนี่ยข้ามจุดด้อยของตัวเองให้ได้ค่ะ กิจกรรมที่หก ออกแบบสินค้า โอท็อป ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่นักเรียนต้องสร้างสินค้า โอท็อป ที่มาจากชุมชนของตัวเองค่ะ นักเรียนแต่ละคนต้องหาสิ่งที่เด่นที่สุดจากชุมชน แล้วมาสร้างสินค้าที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมนะคะ ครูก็จะแบ่งกลุ่มนักเรียนค่ะ โดยที่นักเรียนต้องนับเลขหนึ่งถึงสี่ค่ะ ซึ่งคนที่นับเลขหนึ่งก็จะได้อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มที่หนึ่งค่ะ คนที่นับเลขสองก็จะได้อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มที่สองค่ะ และเมื่อแบ่งกลุ่มเสร็จแล้ว นักเรียนก็ต้องหา สิ่งที่เด่นที่สุดในชุมชนของตัวเองมาคนละหนึ่งอย่างค่ะ และทุกคนภายในทีมนะคะ ร่วมกันออกแบบสินค้า โดยการที่นำสินค้าของแต่ละคนเนี่ยมาหลอมรวมกัน เพื่อที่จะเป็นสินค้าชิ้นใหม่หนึ่งชิ้นค่ะ และทำยังไงให้สินค้าของเราเนี่ยออกมาเป๊ะมาปังค่ะ โดยที่ครูจะกำหนดหัวข้อมาดังนี้ค่ะ หนึ่ง ชื่อสินค้าค่ะ สอง วัสดุที่ใช้ สาม ราคาของสินค้านั้นๆค่ะ เมื่อเราได้ออกแบบสินค้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ส่งไปใน Padlet ค่ะ แล้วครูก็จะสุ่มนักเรียนให้ออกมานำเสนอสินค้า โอท็อป ของตัวเองหน้าชั้นเรียนค่ะ โดยการใช้วงล้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของกลุ่มบีล่านะคะ สินค้า โอท็อป มีชื่อว่ากล้วยฉาบไม่สาบนะ ค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะ วัตถุดิบหลักก็คือกล้วยค่ะ ที่มาจากนาทวีค่ะ แล้วก็จะมีรสชาติ สาม รสชาติด้วยกันค่ะ หนึ่ง กาแฟค่ะ สอง ไข่ครอบค่ะ สาม ก็คือกุ้งค่ะ ซึ่งวัตถุดิบทั้งหมดนี้นะคะ ก็มาจากสมาชิกในกลุ่มค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ กล้วยก็มาจากนาทวีค่ะ กาแฟมาจากสะบ้าย้อยค่ะ ไข่ครอบมาจากสิงหนครค่ะ และอันสุดท้ายก็คือกุ้งนะคะ มาจากสทิงพระค่ะ กิจกรรมที่เจ็ด บรรยาย Creative Thinking ค่ะ Creative Thinking หรือความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะคะ ก็คือมีความสามารถคิดได้หลากหลาย แปลกใหม่จากเดิมค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย สาม ประการ หนึ่ง สิ่งใหม่ สอง ใช้การได้ สาม มีความเหมาะสมค่ะ ซึ่งสิ่งใหม่นี้นะคะก็คือสิ่งที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อนค่ะ สอง ใช้การได้นะคะ ก็คือสามารถนำมาพัฒนาได้จริง สุดท้ายนะคะ สาม ความเหมาะสมก็คือมีเหตุผลและเห็นคุณค่าค่ะ ลักษณะของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะคะ จะมี สี่ ลักษณะด้วยกันค่ะ หนึ่ง fluency สอง flexibility สาม originality สี่ elaboration fluency นี่นะคะก็คือคิดคล่องแคล่ว คิดรวดเร็วในเวลาที่กำหนดค่ะ flexibility นี่นะคะก็คือความคิดยืดหยุ่น คิดได้หลายมุมค่ะ originality คิดริเริ่ม ก็คือมีความคิดที่แปลกใหม่ต่างจากคนอื่นค่ะ elaboration ก็คือคิดละเอียดละออค่ะ
ครับในส่วนของเกมนับหนึ่งถึงสิบห้ามซ้ำกันนะครับ เกมเกมนี้ครูจะให้เราเนี่ยเล่นกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็โดยที่จะให้นับเลขและห้ามซ้ำกันนะครับ หรือห้ามพูดพร้อมกันนั่นเอง เป็นเกมที่แปลกใหม่มากเลยครับ แล้วก็ยังตื่นเต้นสุดๆเลยครับ เพราะต้องคอยลุ้นว่าเพื่อนจะพูดตอนไหนนั่นเองครับ เกมหน้าใบ้หลังบอกนะครับครูก็จะให้เราเนี่ยแบ่งกลุ่มสี่คน แล้วก็ให้เราทำงานเป็นทีม เกมนี้จะเน้นความทำงานเป็นทีมอย่างมากเลยครับ คือเราต้องเชื่อใจเพื่อนที่เป็นหัวหน้า เพราะว่าเพื่อนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยก็จะเห็นทุกอย่างและจะคอยใบ้เราว่าจะเดินยังไงจะทำยังไงนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องใช้พลังอย่างมากแล้วก็ต้องจินตนาการสูงด้วย เพราะเรามองอะไรไม่เห็นเลยคนที่ปิดตานะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็ได้ตอบลงเพจว่าเออเป็นเสียงเดียวกันว่าเออ ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับสำหรับ model design นะครับครูเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยวิเคราะห์จุดด้อยที่เราได้ลงไว้ต้นคาบนะครับ แล้วก็ออกแบบโมเดลที่เราสามารถพัฒนาจุดด้อยนั้นให้ได้นะครับ โดยครูก็มีตัวอย่างให้เราดูด้วยนะครับ อย่างเช่น เอส เอ็ม แอล Model เป็นการพัฒนาด้านสังคม กระบวนการทางความคิด การดำรงชีวิตและการสื่อสารนะครับ ซึ่งเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็ได้ระดมความคิดและออกแบบ การพัฒนาตัวเองที่หลากหลายมากเลยนะครับ ส่วนของพหุปัญญาเก้าด้านนะครับ ต่อเนื่องมาจาก model design เลยครับครูเนี่ยจะให้เราวิเคราะห์ว่า model design ของเราเนี่ยตรงกับพหุปัญญาเก้าด้านด้านใดบ้างครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีเลยนะครับ สำหรับความรู้ที่ได้สำหรับวันนี้นะครับก็คือ Contemplative Education นะครับ จะเป็นในส่วนของการดูคลิป คุณค่าของตัวเองนะครับ แล้วก็ได้บอกจุดด้อยแล้วก็เล่าเรื่องฟังเรื่องราวของเพื่อนๆนะครับ จากนั้นเราก็มาให้กำลังใจเพื่อนอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของ Contemplative Education นะครับ ต่อมานะครับ Creative นะครับ ในส่วนของการออกแบบ โอ ท็อป Model Design เป็นการระดมความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จากองค์ประกอบที่มีนะครับ Collaboration จะเป็นในการทำงาน ร่วมกับเพื่อนๆในการออกแบบ แต่ที่เราจะเห็นได้ดีที่สุดก็คือหน้าใบ้หลังบอร์ดครับ เพราะว่าจะมีผู้ที่เป็นผู้นำ แล้วก็มีสมาชิกที่จะคอยฟัง คำใบ้จากผู้นำ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดในส่วนนี้นะครับ สุดท้ายนะครับเป็น communication นะครับ จะเห็นได้ว่าทุกกิจกรรมเนี่ยเราต้องอาศัยการสื่อสารกันนะครับ เพื่อที่จะให้บรรลุกิจกรรมไปได้ด้วยดีนะครับ ผู้รับสารเนี่ยก็ต้องมีสติในการรับสาร แล้วก็นำสารเนี่ยไปประมวลผลได้อย่างถูกต้องนะครับ กิจกรรมที่เพื่อนทำนะครับผมก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่ามันตรงและสอดคล้องกับ mission ที่อาจารย์ได้ให้ไว้นะครับ รู้สึกที่มีในครั้งนี้ก็คือสนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นสุดๆเลยครับ เพราะเป็นกิจกรรมที่แปลกใหม่ยังไม่เคยเจอเลยครับ แล้วเพื่อนก็ดำเนินกิจกรรมได้สนุกจริงๆเลยครับ สิ่งที่ประทับใจในคาบนี้นะครับ ก็คือเกมหน้าใบ้หลังบอร์ดนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ตื่นเต้นแล้วก็แปลกใหม่มากเลยครับ ที่เราต้องหลับตาแล้วคอยฟังเสียงเพื่อนนะครับ เป็นเกมที่สนุกแล้วก็แบบต้องใช้พลังเยอะจริงๆ แต่ก็สนุกสุดๆเลยครับ กิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดนะครับ ก็คือไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยชอบเท่ากัน แต่มีชอบสูงสุดก็คือกิจกรรมหน้าใบ้หลังบอร์ดเท่านั้นนะครับ
สำหรับสิ่งที่อยากทำเนี่ยยังไม่ได้ทำในครั้งนี้นะครับ ก็คือการที่เราได้วาดรูปด้วยตนเองในการออกแบบแพ็กเกจของ โอ ท็อป นะครับ เพราะว่าด้วยเวลาที่จำกัดด้วย แล้วก็เครื่องมือไม่พร้อมด้วยต่างๆด้วยนะครับ
สำหรับการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็คือแน่นอนเลยครับว่าการเห็นคุณค่าเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าเราเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยเราก็จะเห็นคุณค่าในตัวคนอื่น แล้วก็มันก็จะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขด้วยนะครับ ส่วนนี้ ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนนะครับ ก็คือเนื่องจากว่ากิจกรรมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับ ห้า ซี ใช่ไหมครับ แล้วก็มีความหลากหลาย เพื่อนก็ได้นำเสนอกิจกรรมที่แบบชัดเจนเข้าใจง่าย เราสามารถนำกิจกรรมนี้ไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนานักเรียนในด้าน ห้า ซี ได้เหมือนกันครับ เนื้อหาที่อยากรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็คือว่าสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยไม่ได้ใช้คลิปที่เกี่ยวข้องกับคุณค่าในตัวเอง เราสามารถใช้คลิปอื่นได้อีกไหมครับ อันนี้ในส่วนนี้ยังสงสัยอยู่ครับ
จุดเด่นของคลิปเรานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการที่ไปถ่ายคลิปที่ริมทะเลนะครับ แล้วก็มี acting เวอร์ๆให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็นำเปลือกหอยเป็นวัสดุจากธรรมชาตินะครับ มาสร้างเป็นหัวข้อถึงเมล็ดข้าวนะครับ แล้วก็มีดินสอ แล้วก็ ลิปสติกนะครับ มาสร้างเป็นผลงานในการ สร้างหัวข้อ สำหรับสิ่งที่จะปรับปรุงในคลิปนี้นะครับ ก็คือเป็นส่วนของเสียงแล้วก็ energy content ต่างๆนะครับ เพราะอยู่ในช่วงที่แบบกำลังไม่สบายกันทั้งคู่นะครับ จึงทำให้อาจจะ เอ่อคลิปอาจจะไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ
บ๊ายบาย เรามาสองคน กด กด